ใครที่อยากเช็คประกัน iPhone iPad หรือว่าเครื่อง Mac ของคุณเนี่ย หมดวันไหนเช็คยังไง คลิปนี้แหละครับ ผมจะมาบอกเช็คได้แน่นอน ที่คุณคาดไม่ถึงเลยนะ วิธีแรกง่ายที่สุดเลยนะครับ ผ่านเว็บไซต์ คลิกไปได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลย กรอกหมายเลข Serial Number ประจำเครื่องคุณนะป้อนรหัสที่เห็นในภาพแล้วก็กดดำเนินการต่อได้เลย ทีนี้เขาก็จะโชว์รายละเอียดการคุ้มครอง เช็คได้ตามใจชอบเลยนะครับ วิธีต่อมาเช็คจากอุปกรณ์โดยตรง iPhone iPad เข้าแอป Setting ได้เลยนะครับ เลือก General เลือกเกี่ยวกับ About แล้วก็ดูที่การรับประกันแบบจำกัด สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมตรงข้อมูลการรับประกันได้ หากขึ้นว่าความคุ้มครองหมดอายุ หากขึ้นว่าความคุ้มครองหมดอายุแล้ว นั่นก็คือหมดประกันแล้วนะครับสำหรับ Mac กดไปที่ไอคอน Apple ได้เลยนะครับ เลือก About this Mac แล้วก็เลือก Support หรือ Service เช็คได้เลย และยังมีอีกนะครับสำหรับ iPhone iPad เช็คจากแอป Support ได้นะ เข้าแอปไปได้เลย เลือก Device Detail รายละเอียดอุปกรณ์ ถ้าขึ้นการรับประกันแบบจำกัด เท่ากับว่ายังมีประกันอยู่นะ แต่ถ้าหากขึ้นว่าความคุ้มครองหมดอายุแล้วก็คือหมดประกันแล้วนะครับ เพียงเท่านี้การเช็คประกันของตัวเครื่องอุปกรณ์คุณเนี่ยก็เป็นเรื่องง่าย เลือกเช็คกันได้ตามความสะดวกได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ Memologic ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ แบบนี้ออกมา ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว